อิบราฮิมาซองกาเร่มิดฟิลด์จาก PSV ไอโฮเฟนโผล่มีชื่อในลิสต์กองกลางตัวใหม่ของลิเวอร์พูลสับสนว่าทำไมไมเคิลเอ็ดวาร์ดถึงได้ลาจากหงไป มาวิเคราะห์กันได้ในช่องของเฮียในวันนี้พร้อมฟุตบอลน่าเชียร์ติดตามได้ในคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียอีกครั้งครับในวันนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เฮียนะครับไม่ได้ขออะไรมากเลยนะครับ ขอแค่คนละ1ไลค์1 แชร์นะครับเท่านั้นเอง
Okay.
นะฮะ เข้าไปกดกันด้วยแล้วก็ฝากติดตามเพจของเฮียด้วยนะครับ แม้ว่าคนจะยังติดตามน้อยอยู่ หรือว่ากิจกรรมไม่น่าสนใจ หรือว่ายังไงก็ คอมเมนต์มาบอกเฮียกันบ้างนะครับ เพราะว่ากิจกรรมที่เฮียจัดนะครับ ก็ร่วมตอบคำถามนะครับ ในฟุตบอลที่ลิเวอร์พูลจะเตะนะครับ วันที่ 19 นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่าง
Okay.
ลิเวอร์พูลกับทางด้านบอร์นมัธนะครับลิเวอร์พูลได้เตะในบ้านนะฮะไปตอบคำถามกันแล้วก็เก็บคะแนนกันไปนะฮะแล้วก็ใครได้คะแนนสูงสุดนะครับ จนถึงวันที่ 23 ที่จะพบกับนิวคาสเซิลนะครับ ก็จะได้เป็นเสื้อฟุตบอลสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเป็นรางวัลนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึง การเปิดตัวนะครับอย่างเป็นทางการนะครับของทางด้านมอยเชสไกเซโดนะครับผู้ชายที่ยึดมั่นในคำสัญญานะครับ ผู้ชายที่ดูแสนจะดีเหลือเกินนะครับ ก็ที่ว่าตกลงกันไว้ก่อนแล้วกับทางด้านเชลซีนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คงจะต้อง ยอมรับนะครับว่าตัวนักเตะเองนะไม่ได้อยากย้ายมาอยู่ทางด้านลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่นะครับ เพราะดูจากโปรไฟล์แล้วก็คำพูดจาก ทางด้านในคลิปที่เคยคุยกับแม่ของเขานะฮะว่าเขาเนี่ยอยากย้ายมาอยู่กับสโมสรเชลซีเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าสโมสรเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่เขาอยากเล่นด้วยนะครับ แล้วก็ได้เล่นสมใจแล้วนะฮะด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติเหลือเกิน 115 ล้านปอนด์นะครับ ก็โอ้โห แถมค่าเหนื่อยอีกนะฮะ ก็สโมสรที่เงินถึงเงินถังนะครับ แม้ว่าลิเวอร์พูลจะยื่นไป 111 ล้านปอนด์ก็ไม่สามารถที่จะมัดใจชายคนนี้ที่ชื่อว่ามอยเชสไกเซโดนะครับ เอาไว้ได้นะครับนะแล้วก็ทางด้านลาเมโอราเวียนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเสียไปให้กับทางด้านเชลซีอีกเช่นเดียวกันนะครับ
Okay.
เพราะว่าน่าจะมีการน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ เพราะว่าทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยลังเลเหลือเกินนะครับ คือทางด้านเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยต้องการที่ 50 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลก็ไม่ยอมยื่นสักทีนะครับในจำนวนเงินนี้นะครับ ต่ออยู่นั่นแหละครับนะ42 36 42แล้วก็มาเป็น 46 ล้านปอนด์ก็ยังไม่ยอมมาไม่ยอมเพิ่มเข้าไปอีกนะครับทั้งที่ตัวนักเตะเองเนี่ยใจเนี่ยมาอยู่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับนะก็เลยเป็นนั้นว่ามีข่าวออกมานะครับว่าทางด้านเชลซีนี่ยื่นไปที่ 60 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ต้องการคว้าลาเมโอลาเวีย แล้วก็ลาเมโอลาเวียนะครับก็มีท่าทีว่าจะไปอยู่กับเชลซีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นที่แน่ๆแล้วจากความคิดของเฮียนะครับก็น่าจะประมาณ 99.99% นะครับที่เราจะไม่ได้ลาเมลลาเวียนะครับก็ต้องยอมรับสภาพกันไปนะครับ move on ออกมาดีกว่านะฮะสำหรับสาวกลิเวอร์พูลนะครับมอยเซส ไกเซโดก็พลาดไปแล้วนะฮะลาเวียก็น่าจะพลาดอีกคนหนึ่งนะครับทีนี้นะครับมีคำถามมาจากเจมี่คาราเกอร์นะครับตั้งคำถามว่าทำไมไมเคิลเอ็ดวาร์ดกับจูเลียนวอร์ดเนี่ยทำไมถึง ได้ออกจากสโมสรลิเวอร์พูลไปนะครับทั้งที่ทั้งสองคนนี้มีอิทธิพลมากนะครับในการที่การเซ็นสัญญานักเตะดีๆเข้ามาในสโมสรของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซาร่านะครับมาเน่แล้วก็ทางด้านโรเบโตฟิมิโนนะครับฟาบินโยฟานไดนะครับโกนาเต้นะครับรวมไปถึงหลุยส์ดีอาร์ตดิโก้โจต้านะครับนี่คือเป็นความสำเร็จของทางด้านไมเคิลเอ็ดเวิร์ดทั้งนั้นนะครับและแต่ว่าทำไมทั้งสองคนเนี่ยจริงๆแล้วก็อยู่กับสโมสรมาพอนานพอสมควรแล้วก็ดูท่าทีว่าจะรักสโมสรมากๆนะครับแต่ทำไมถึงออกไปนะครับแล้วทำไมถึงจูเลียนวอร์ดอีกคนหนึ่งทำไมถึงออกไปนะครับนั่นน่ะสินะน่าเป็นคำถามถ้าทั้งสองคนนี้อยู่เพื่อนๆคิดว่าดีลของลาเวียเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหมนะครับไม่ต้องไปพูดถึงไคเซโดนะครับเพราะว่าไคเซโดเขามีใจอยู่แล้วที่ไม่อยากที่จะย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลเขาอยากย้ายไปอยู่เชลซีแต่ถ้าเกิดสมมติว่า2คนนี้อยู่ทั้งไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแล้วก็จูเลียนวอร์ดอยู่เนี่ยอาจจะดีลไคเซโดมาได้จริงๆก็ได้นะเพราะว่าทั้งสองคนนี้มีวาทศิลป์แล้วก็การยื่นข้อเสนอข้อตกลงอะไรเนี่ยที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับดูได้จากนักเตะที่เขาเซ็นมาหลายๆคนเนี่ยทุกคนต่างอยากเข้ามาอยู่ในสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเพราะฉะนั้นการพูดจาหวานล้อมแล้วก็การเดินเกมของทางด้านทั้งสองคนเนี่ยเฮียว่าดีกว่าจอร์จชมัคเก้คนนี้มากๆนะฮะก็ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยอย่างแม็กอลิสเตอร์หรือว่าสบอตไลน์เนี่ยจะบอกว่าเป็นความสำเร็จของทางด้านจอร์จชมัคเก้ก็อาจจะให้เครดิตได้นะครับเพราะว่าก็เซ็นในยุคของเขาแต่คนที่ดีลไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับอย่างจูเลียนวอร์ดก็น่าจะไปดีลทางด้านแม็กอลิสเตอร์ไว้ก่อนแล้วนะครับรวมถึงสบอตไลน์นี่ก็อาจจะมีดีลไว้อยู่ก่อนแล้วแล้วก็จอร์จชมัคเก้ก็มารับต่อนะครับแล้วตอนที่มิกกี้ฟานดูเฟนนะครับที่มีข่าวว่าจะย้ายมาอยู่ก็ไม่สำเร็จอีกนะฮะรวมไปถึงลาเวียตอนนี้ก็ไม่สำเร็จแล้วก็ทางด้านจูดเบลลิงแฮมทำไมไม่เซ็นกับเราทั้งที่เราก็มีเงินจ่ายนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะไคเซโดเนี่ยเรายื่นไปถึง111ล้านปอนด์จูดเบลลิงแฮม100ล้านปอนด์ทำไมไม่ซื้อถ้าอยากได้จริงๆถูกไหมครับมันก็เป็นอะไรที่น่าแปลกแล้วก็น่าสงสัยนะครับว่าจอร์จมาเก้เนี่ยเก่งจริงหรือเปล่านะฮะก็ไปคิดกันเอาเองเพื่อนๆคิดว่ายังไงก็พิมพ์เข้ามาคุยกันได้นะครับส่วนนักเตะที่โผล่เข้ามานะครับอย่างอิบราฮิมานะครับซองกาเร่นะครับนักเตะ PSV ไอโฮเฟนนะครับอายุ 25 ปีนะครับเล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับก็เป็นชาวไอวอรี่โคสต์นะฮะก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในสโมสร PSV ไอโฮเฟนนะครับเป็นกำลังหลักแล้วก็เป็นกำลังสำคัญนะครับก็ตกเป็นข่าวกับทางด้านลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันนะครับณตอนนี้โผล่เข้ามาอีกแล้วนะฮะนักเตะเข้ามาเนี่ยรายชื่อที่ลิเวอร์พูลต้องเดินหน้าคว้ามาให้ได้เนี่ยเพราะว่าในตำแหน่งกองกลางตัวรับเนี่ยสำคัญกับลิเวอร์พูลเหลือเกินนะครับเพราะว่าในนัดแรกที่เล่นกับเชลซีเนี่ยเห็นได้เลยว่าในจุดนี้ลิเวอร์พูลขาดมากๆและต้องการมากๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องเร่งรีบนะครับในฝ่ายของ ทีมเจรจาแล้วก็บอร์ดบริหารต้องเร่ง หานักเตะเข้ามาเสริมให้ได้นะครับในตำแหน่งนี้ไม่ว่าจะ 1 คนหรือ 2 คนนะครับซองกาเร่เนี่ยอายุ 25 ปีก็จริงนะครับแต่ว่ามีความสูงถึง 190 ถ้าจำไม่ผิด 91 หรือ 93 นี่แหละครับถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกนะครับก็ให้นึกถึง ยาย่าตูเร่นะครับนะที่เป็นกองกลางนะครับของทางด้าน บาร์เซโลนามาก่อนแล้วก็ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเล่นคล้ายๆกันเลยนะครับตัวโยงๆสูงๆยาวๆนะฮะถือว่าทำผลงานคล้ายๆกันแต่ว่าตอนนี้มีความแข็งแกร่งมากๆนะครับนะก็เป็นตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลอีกหนึ่งเป้าหมายก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ32ล้านปอนด์นะฮะก็น่าจะมีนะครับน่าจะยื่นไปโดยเร็วให้ที่สุดนะครับเพราะว่าตลาดนักเตะเนี่ยจะปิดวันที่ 1 กันยายนเหลือเวลาอีกแค่เพียง 15 วันเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องเดินหน้าหามาให้ได้นะครับแล้วก็ยังมีข่าวกับทางด้านไทเลอร์อดัมอีกคนนึงด้วยนะครับนักเตะของลีดนะครับที่เป็นนักเตะเชื้อสายเป็นนักเตะสหรัฐอเมริกานะครับมีความคล่องแคล่วนะครับแล้วก็ทักษะดีนะครับเล่นในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันแล้วก็เป็นที่หมายปองของลิเวอร์พูลอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีทั้งด้านความเร็วทักษะแล้วก็การพาบอลไปข้างหน้าเนี่ยเราเห็นเขาเล่นในสโมสรของลีดยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับเนี่ยเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจอีกเช่นเดียวกันรวมไปถึงชูอัลเมนนี่นะครับนักเตะของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับที่ให้ความสนใจอีกแล้วนะครับชูอัลเมนนี่ แต่ในฝั่งของชูอัลเมนนี่นะครับก็น่าจะยากสักหน่อยนะครับนะเพราะว่าทางชูอัลเมนนี่เนี่ยเขาคงไม่อยากย้ายจากสโมสรเรอัลมาดริดแน่นะครับเพราะว่าสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นสโมสรที่อยู่ในดวงใจของเขานะครับนะเขาบอกว่าถ้าเขาให้ตายซะดีกว่านะครับถ้าจะให้เขาจากเรอัลมาดริดไปนะครับ ก็คงจะยากนะครับแล้วก็รวมไปถึงวาเวเด้สโมสรเรอัลมาดริดเช่นเดียวกันนะครับเรอัลมาดริดก็คงจะไม่ขายอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าทางด้านวาเวเด้ก็ไม่ได้อยากย้ายด้วยแล้วทางด้านเรอัลมาดริดก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้น2รายนี้น่าจะยากนะครับแต่ถ้าเกิดลิเวอร์พูลยื่นเข้าไปเนี่ยอาจจะมีคนหนึ่งคนใดก็ได้นะครับที่จะต้องย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลถ้าลิเวอร์พูลเอาจริงๆนะครับกลัวจะเอาไม่จริงอะดิขนาดลาเวียเขาขอ50ยังไม่กล้ายื่นไม่เข้าใจงงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เฮียยังค้างคาใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าทำไมสโมสรลิเวอร์พูลถึงปล่อยฟาบินโญ่นะครับกับทางด้านจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปทั้งที่ยังไม่สามารถที่จะตกลงที่จะหาตัวตายตัวแทนที่จะมาแทนทั้งฟาบินโญ่และจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้เลยหรือว่าคิดว่าได้แม็กอลิสเตอร์มาแล้วก็สบอลไลน์แน่ๆแล้วเลยที่ว่าจะเอามาแทนแต่มันคนละตำแหน่งคนละแบบกันนะครับนะอย่างฟาบินโญ่เนี่ยไม่น่าปล่อยไม่น่าขายจริงๆนะครับอย่างเฮนโดโอเคเข้าใจได้มีคนทดแทนได้เยอะแต่ฟาบินโญ่แม้จะฟอร์มไม่ดีแต่ก็ยังเป็นนักเตะที่เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วนะครับ ก็ต้องกลับมานั่งคิดอีกทีว่าการจัดการบริหารของทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยหรือว่ามีอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่านะครับต้องเฮียยังมองเฮียก็ยังคิดอยู่ไม่ตกเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงขายไปทั้งที่เราขาดนักเตะในตำแหน่งนี้ไปนะครับเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรก็เข้ามาพูดคุยเข้ามาคุยกันได้นะฮะส่วนในตำแหน่งกองหลังนะครับก็ต้องมองว่า ฟานไดเล่นได้ไม่เหมือนเก่าแล้วนะครับเพราะว่านัดที่เจอกับเชลซีเนี่ยดูเหมือนทางด้านอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยจะเล่นได้ดีกว่าทางด้านฟานไดนะครับเพราะว่าฟานไดเนี่ยดูเชื่องช้าลงไปมากนะครับจะรอดักจังหวะการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมนะครับจริงๆฟานไดเนี่ยต้องเป็นคนที่คอยสั่งการว่าให้เพื่อนขยับตรงไหนอะไรตรงไหนนะครับให้เล่นตามเขาแต่ณตอนนี้กลายเป็นว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ต้องคอยมา support เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลควรต้องมองหา เซนเตอร์ฮาล์ฟในตำแหน่งของฟานไดเนี่ยเข้ามาทดแทนให้ได้นะครับเพราะตอนนี้ก็จะใช้โกเมสจะใช้มาติปจะใช้เจ้าหนูคอนซ่าคงจะยากนะครับเพราะอย่างแนทฟิลิปก็น่าจะต้องถูกปล่อยตัวออกไปแน่ๆก็ต้องดูว่าทางด้านลิเวอร์พูลจะหาใครมาเสริมทัพในก่อนช่วงเวลาที่ตลาดนักเตะจะปิดนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ move on move on เราอะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่ของเราอย่าไปคิดอะไรกันมากนะครับสำหรับเพื่อนๆสาวกลิเวอร์พูลแบบเฮียนะครับโอเคครับวันนี้เฮียก็มีฟุตบอลที่น่าเชียร์นะครับมาให้3คู่3ทีมเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันคู่แรกนะครับก็เป็นฟุตบอล
Okay.
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบคัดเลือกนะครับในนัดที่2นะครับระหว่างทางด้านสปาร์ตาปรากนะครับกับโคเปนเฮเกนนะครับโดยคู่นี้นะครับนัดแรกที่เจอกันมาเนี่ยเสมอกันไปนะครับ0-0นะครับในบ้านของโคเปนเฮเกนก่อนนะฮะแล้ววันนี้ก็มาโคจรพบกันอีกครั้งหนึ่งในนัดที่2นะครับก็จะเตะในบ้านของสปาร์ตาปรากนะครับสปาร์ตาปรากเล่นในบ้านค่อนข้างดีนะครับส่วนทางด้านโคเปนเฮเกนเล่นนอกบ้านก็ค่อนข้างดีนะครับวันนี้แฮนดิแคปนะครับอยู่ทางฝั่งของสปาร์ตาปรากเฮียก็ยังมีความคิดว่านะครับคู่นี้เนี่ยแพ้ชนะกันยากมากนะครับเป็น ทีมที่เล่นได้ค่อนข้างสูสีกันนะครับเฮียก็เลยมองว่าน่าจะเสมอกันไปแล้วก็น่าจะมีการต่อเวลาอาจจะดวลถึงจุดโทษด้วยซ้ำนะครับคู่นี้เฮียขอเชียร์ไปที่โคเปนเฮเกนนะครับคู่ที่2นะครับก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่นี้แปลกเหลือเกินนะฮะเป็นการเตะนัดแรกของทั้ง2ทีมเลยระหว่างเดนโมซาเกร็บนะครับกับ AEK เอเธนนะครับคู่นี้นะครับเดนโมซาเกร็บเนี่ยก็ฟอร์มรุ่นๆดอนๆนะฮะแม้ว่าจะทำผลงานได้ดีในการที่เจอกับแอสตาน่านะครับโดยการเอาชนะมาได้ทั้ง2นัดนะครับโดยสกอร์รวมอยู่ที่6-0ก็ตามนะครับแต่ AEK เอเธนเนี่ยก็เป็นทีมที่ไม่ได้หมูนะครับผลการอุ่นเครื่องเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ5นัดนี่ชนะไปถึง4นัดนะครับนะแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองแล้วก็ต้องมาเจอกันกับเดนโมซาเกร็บทีมแกร่งจากโครเอเชียนะครับโครเอเชียฟัดกับกรีซนะครับก็ต้องมองว่านะครับคู่นี้นะครับถือว่าเดนโมซาเกร็บเนี่ยมีแฮนดิแคปที่เป็นต่อทางด้าน AEK เอเธนนะครับแล้วก็ทั้ง2ทีมเนี่ยต่างมีความมั่นใจนะครับในเกมนี้นะครับเฮียก็ยังมองว่าน่าจะเสมอกันไปเฮียขอเชียร์ AEK เอเธนนะครับคู่ที่3นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างโอลิมปิกมาร์เซย์กับพานาติไนกอสนะครับคู่นี้นะครับนัดแรกนะครับเป็นทางด้านพานาติไนกอสนะครับทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ไปได้1-0นะครับทั้งที่มาร์เซย์นะครับก็ชื่อชั้นเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับแต่พานาติไนกอสเนี่ยเล่นเป็นทีมกัน ได้ดีเลยนะครับนะน่าจะเป็นช่วงที่โอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยแน่นอนเลยนะครับนะแล้วก็ขุมกำลังถึงว่าจะถึงแม้ว่าขุมกำลังของโอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยจะแกร่งกว่าจะดีกว่า แต่ก็น่าจะสูสีกับทางด้านพานาติไนกอสนะครับแล้ววันนี้แฮนดิแคปนะครับไปอยู่ทางฝั่งมาร์เซย์แน่นอนนะครับเพราะว่านัดแรกแพ้มาแล้วแฮนดิแคปก็ค่อนข้างสูงนะครับเฮียยังมองว่าพานาติไนกอสถึงจะแพ้ก็น่าจะแพ้ไม่ขาดหรืออาจจะมีโอกาสเสมอแล้วผ่านเข้ารอบไปได้เฮียขอเชียร์ไปที่พานาติไนกอสนะครับเอาละก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับทัศนฟุตบอลที่เฮียจะเชียร์ในวันนี้นะครับใครเห็นชอบก็ตามได้นะครับใครเห็นต่างก็สวนกันมาได้นะครับหรือว่าถ้าใครมีทีเด็ดตัวไหนก็พิมพ์มาบอกเฮียกันบ้างนะครับเพราะวันนี้บอลเตะก็ค่อนข้างเยอะนะฮะส่วนมิดฟิลด์ตัวรับนะครับของลิเวอร์พูลก็ต้องรอกันต่อไปนะครับว่าจะได้ใครนะครับเหลืออีก15วันก็มีแต่ได้นั่งรอนะครับคงไม่เป็นแม่สายบัวรอเกอร์นะอยากได้จริงๆใครก็ได้นะครับตอนนี้จะเป็น panic การซื้อแบบ panic ก็ได้นะเอามาแบบแต่ว่าเดี๋ยวเอามาแบบว่า อาตูอะไรอย่างเงี้ยมาเอามาถึงปุ๊บแล้วเจ็บแล้วใช้งานไม่ได้อะไรแบบนี้ไม่เอานะครับเอาแบบที่มันสามารถใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซองกาเล่นะครับอดัมไทเลอร์อดัม ชิคดูคูเล่อังเดรแต่ในรายของอังเดรนี่น่าจะยากนะครับเพราะว่าทางด้านสโมสรไม่น่าจะปล่อยแน่นอนนะครับเพราะว่ามี โคปาลิเบอร์ตาเดเรสครับนะครับที่จะต้องแข่งนะครับแล้วก็ฟุตบอลลีกก็ยังไม่ปิดนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นตลาดช่วงมกรานะครับถึงจะมีโอกาสลุ้นอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ยังมีเจ้าปาลินยานะครับของทางด้านฟูลแลมนะครับดูว่าจะได้หรือเปล่านะฮะหรือจะเข้าไปสนใจมาจูดนูนเยสอีกสักคนหนึ่งอีกสักทีหนึ่งเป็นไรไปนะหรือไปรอลุ้นว่าวาเวเด้กับชัวเมนี่ใครสักคนที่มาดริดอยากจะปล่อยนะครับตัวที่น่าสนใจก็เฮียก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะฮะหรือว่าใครเพื่อนๆมีคิดว่ามีใครที่น่าสนใจอีกก็พิมพ์เข้ามาบอกกันได้นะครับส่วนกิจกรรมนะครับก็เข้าไปติดตามได้นะครับในเพจของเฮียนะฮะก็จะมีกิจกรรมจัดขึ้นทุกวันในวันที่ลิเวอร์พูลเตะของเดือนสิงหาคมนะครับเก็บคะแนนกันไปเรื่อยๆนะครับชิงรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมจนจบนะฮะนะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เฮียลงด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ